สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวพาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาซ้อเขียวค่ะพี่น้อง ตามต่อนะคะของงวดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกเจ็ด นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องซ้อเขียวก็นำเสนอทุกเซียนดังมาให้เบิ่งนะคะ หลังหวยออกมีสำนักไหนมั่งนะคะ ที่แตกปังๆนะคะ พี่น้องก่อนจะไปชมตัวเลขแนวทางของงวดปัจจุบันนะคะ คืองวดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน หกเจ็ด นะคะ ก็ร่วมชม ดี เอ็น เอ กันก่อนนะคะ ว่าสำนักไหนแตกมั่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ทุกการแจ้งเตือนนะคะพี่น้องเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสในทุกๆคลิปค่ะพี่น้องคะค่ะซ้อเขียวมีตัวเลขแนวทางมาฝากมาตอนพี่ตอนน้องเฮานะคะพี่น้อง ในสูตรเด็ดสูตรดังเนาะพี่น้องอ่าของทุกสำนักนะคะพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะซ้อเขียวจะแนะนำตัวเลขแนวทางที่แตกก่อนนะคะ ของแต่ละสำนักก่อนจะไปชมตัวเลขแนวทางของซ้อเขียวนะคะ พี่น้องของงวด สิบแปด พฤศจิกายนชมก่อนว่าแตกอะไรนะคะ ดี เอ็น เอ เริ่มจากของซ้อเขียวก่อนเลยนะคะพี่น้องแตกบนแตกล่างนะคะอืม ของซ้อเขียวแตกวิ่งห้าแตกวิ่งหนึ่งนะคะกอดคอรัดกันมาจับคู่แตกให้ ห้าหนึ่งนะคะอ่าจับคู่แตกหนึ่งห้ากลับแตกตัวกลับนะพี่น้องอ่าก็มีค่าเท่าเดิมนะคะแล้วก็มาแตกสามหกตรงๆเลยนะคะในคู่รองนะคะอ่าแต่งวดนี้มีตัวกันให้ด้วยนะคะ มีตัวกันแล้วก็มีคู่เด่นให้คู่รองให้นะคะพี่น้องอ่าตัวกันก็ เป็นชุดเต็มนะคะแล้วแต่แต่ละรอบนะคะจะจับออกมาได้สูตรแบบไหนนะคะสูตรรอบนี้ได้มาแค่นี้นะคะ ทั้งหมดกี่คู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ตัวนี้มีอยู่สิบสองคู่นะคะเดี๋ยวเราค่อยไปชมกันว่ารอบสิบแปดพฤศจิกายนหกเจ็ดจะมีกี่คู่นะคะแล้วก็มีตัวกันด้วยนะคะอ่าการันตีฟันธงแตกบนแตกล่างเหมือนเดิมเช่นเคยค่ะพี่น้องอ่าตามต่อเลยนะคะสำนักต่อไปนะคะเพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ชมนะคะว่าเซียนไหนแตกยังไงนะคะนี่ก็เป็นของพ่อเซียนเพลงนะคะพ่อเซียนเพลงแตกห้าหนึ่งตรงๆเลยนะคะแตกวิ่งห้าแตกวิ่งหนึ่ง แตกชุดวินหกนะคะอ่าวิ่งหกนะคะพี่น้อง อืม สรุปจับคู่เด่นแตกห้าหนึ่งตรงๆเลยนะคะ อ่านี่ก็คือตัวเลขแนวทางนะคะ ของหวยลาวพัฒนาพ่อเสียนเพลงฝากกดติดตามด้วยนะคะรอการติดตามนะคะอาจารย์ทุกเซียนทุกสำนักส่งตัวเลขแนวทางมาแล้วนะคะ ค่ะรอก่อนนะคะพี่น้อง อ รอติดตามกันได้เลยนะคะ ต่อมาของคุณลุงส่งนะคะของคุณลุงส่งแตกวิ่งห้าค่ะพี่น้องแตกเฉพาะวิ่งห้าเนาะค่ะจังไดก็ ฝากติดตามเออ ว่า แล้วก็ เลขหวยลาวซ้อเขียวพี่น้องไปแตกไทยพร้อมเด้นะคะสำหรับผู้ใดเบิ่งท่านมังหันเนาะเดี๋ยวค่อยชมอีกรอบนึงนะคะก่อนไปชมกับตัวเลขแนวทางเนาะของงวดปัจจุบัน นะคะลุงส่งแตกวิ่งห้าค่ะพี่น้อง ลุงส่งแตกวิ่งห้า ตามต่อเซียนหนองหานแตกห้าหนึ่งค่ะพี่น้องเออแตกวิ่งหกแตกวิ่งหนึ่งนะคะแตกวิ่งห้านะคะแล้วก็มาแตก ห้าหนึ่งนะคะพี่น้องอรอชมการติดตามในงวดต่อไปนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะคะ ค่ะซ้อเขียวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าสำหรับคลิปไหนที่ซ้อเขียวได้ เอ่อผิดพลาดไปนะคะก็ต้องขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะคะ อ่าเพราะบางทีก็ น้องพุทโธรบกวนนะพี่น้องมารบกวนช่วงเวลางานอย่างสิก็ลืมตัดไปนะคะพี่น้องก็ขออภัยเนาะค่ะเป็นเรื่องธรรมดาปกติค่ะพี่น้องอ่านี่นะคะเซียนหนองหานแตกห้าหนึ่งค่ะพี่น้องแตกวิ่งหกแตกวิ่งหนึ่งแตกวิ่งห้าเนาะอ่ะตามต่อเลยนะคะสำหรับเซียนต่อไปเป็นของใครนะ เป็นของเซียนอุดรค่ะ เซียนอุดรนะคะจะอยู่ในคลิปของสามสำนักดังนะคะเซียนอุดรเซียนกุดจับและผู้ใหญ่ใจดีนะคะจะอยู่ในสามสำนักดังนะคะ อืม นี่นะคะอาจารย์จะแตกในชุดของวิ่งสามแตก แตกวิ่งสามแตกวิ่งห้าจับคู่แตกสามหกค่ะพี่น้องแตกตัวกลับนะคะพี่น้องคะอ่านี่คือของแท้นะคะพี่น้อง เอาพิจารณาในงวดต่อไปเนาะพี่น้อง ตามต่อเลยนะคะของเซียนต่อไปนะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะอ่าผู้ใหญ่ใจดีนะคะพี่น้องอ่าผู้ใหญ่ก็แตก ค่ะเอาอันไพ่หน่อยมากระซิบอีกแล้วล่ะพี่น้องอ่าเอาหวยลาวผู้ใหญ่ใจดีค่ะพี่น้อง วิ่งหกวิ่งห้าวิ่งแปดวิ่งเก้านะคะพี่น้องอ่าแตกวิ่งนะคะอ่าแตกวิ่งหกแตกวิ่งห้าเข้าเต็มเต็มเลยนะคะแล้วก็ อ่า แตกวิ่งแปดกับเก้านะคะพี่น้องอ๋อผู้ใหญ่ใจดีก็จับคู่แตกแปดเก้าตัวหน้านะคะพี่น้อง พี่น้องเบิงสามแปดนี่พี่น้องไปแตกไทยค่ะพี่น้องเหมือนกันกับซ้อเขียวเลยนะคะไปแตกไทยเลขนะพี่น้องผุ่นเซียนอุดรก็มีพี่น้องเซียนอุดรก็แตกแปดสามสามแปดพี่น้องโอ้น่าเอาเหล้าไปเล่นไทยเนาะว่าเราก็ได้เนาะพี่น้องอืมอ่าดูเซียนกุดจับแตกอะไรนะคะอ่าเซียนกุดจับ ก็แตกวิ่งหกเหมือนกันนะคะแตกวิ่งเก้าแตกวิ่งแปดจับคู่แตกแปดเก้าค่ะ นี่แหละคือหวยลาวพัฒนานะคะพี่น้องอืมโชคดีกันปังๆนะคะพี่น้องคะอ่ะทุกสำนักดังแตกจริงแตกจังนะคะอย่าลืมติดตามสามสำนักดังเซียนกุดจับเซียนอุดรและเซียนผู้ใหญ่ใจดีนะคะไม่พลาดโอกาสมีแต่ได้กับได้แน่นอนค่ะพี่น้องอ่ะตามต่อเลยนะคะพี่น้องใน เลขของซ้อเขียวเนาะพี่น้องอ่าก่อนอื่นนะคะทวนตัวเลข แตกอีกรอบหนึ่งนะคะพี่น้องของซ้อเขียวเนาะอืม แตกวิ่งห้าแตกวิ่งหนึ่งแตกห้าหนึ่งนะคะ แล้วก็แตกสามหกแตกบนแตกล่างเห็นบ่นี่หนึ่งสองพี่น้องไปแตกไทยอีกนะคะ ไปแตกไทยสองหนึ่งอีกนะคะพี่น้อง อ่าหลายสำนักอยู่เด้ที่แตก ซื้ออ่าเฮ็ดลาวแล้วไปแตกไทยต่อนะคะพี่น้อง อ่าจังไดก็ฝากไว้นะคะกดติดตามนะคะอ่าดูทีนี้ดูของงวดต่อไปของซ้อเขียวนะคะพี่น้อง อ่าของซ้อเขียวในงวดต่อไปนะคะอ่าสิบแปดพฤศจิกายนหกเจ็ดวิ่งห้าและสามนะคะวิ่งห้าและสามบนล่าง คู่เด่นห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะคะ ห้าหกห้าเจ็ดห้าสามนะคะคู่รองสามสาม สามศูนย์ หกศูนย์และเจ็ดศูนย์นะคะพี่น้อง ส่วนตัวกันนะคะหกแปด เจ็ดแปด หกเก้า เจ็ดเก้าและหกสามอ่ะหกเจ็ดนะคะ อ่ารอบนี้มีกี่คู่นะคะพี่น้อง อ่ารอบนี้มีกี่คู่นะคะ เดี๋ยวนะคะพี่น้อง มันเยอะ ก็
โอกาสไม่ใช่ละ
รอบนี้มีกี่คู่นะคะพี่น้องอ่ะ นี่อ่ะ รอบนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกคู่เด่นมีหกคู่นะคะ ส่วนคู่รองก็มีอยู่สี่คู่ก็เป็นสิบแล้วนะคะพี่น้อง <coughs> สิบคู่แล้วนะคะ ตัวกันนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าคู่ค่ะพี่น้อง เอาทั้งหมดสิบห้าคู่นะคะ เล่นเฉพาะตัวกันกับตัวรองอ่าเล่นเฉพาะคู่เด่นกับคู่รองก็ได้นะคะพี่น้องอ่าเพื่อความเสี่ยงนะคะก็ถ้าคิดว่าเสี่ยงเกินไปก็เล่นได้ทุกตัวนะคะพี่น้องอ่าฟันธงแตกบนแตกล่างเหมือนเดิมค่ะพี่น้องนะคะหวยลาวซ้อเขียวสิบแปดพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะวิ่งเด่นห้าและสามบนล่างนะคะ อ่าคู่เด่นห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์นะคะห้าหก ห้าเจ็ด ห้าสามนะคะพี่น้อง คู่รองสามสาม สามศูนย์ หกศูนย์และเจ็ดศูนย์นะคะส่วนตัวกันหกแปด เจ็ดแปด หกเก้า เจ็ดเก้าและหกเจ็ดนะคะพี่น้องเอาลองพิจารณาแคปหน้าจอกันได้เลยจ้า อ่ะ ตัวกันไม่ต้องเล่นก็ได้นะคะพี่น้องเอามาโชว์ให้เบิ่งในชุดเต็มซื่อๆเนาะ อ่าเพื่อเพื่อไขข้อสงสัยสำหรับพี่น้องเฮานะคะเพราะว่า หลายคนค่ะที่โทรมาถามว่าซ้อเขียวอันจัดชุดเต็มเลยเด้อครับว่าซั่นจัดชุดเต็มให้เลยนะคะว่าซั่นอ่าเพราะว่าอยากเห็นตัวเลขทั้งหมดนะคะเพื่อเปรียบเทียบนะคะพี่น้องอันนี้ก็ฝากความโชคดีให้กับพี่น้องเฮาสู่ขู่สุคนร่ำรวยเงินทองปังๆกันนะคะพี่น้องส่วนมากเลขซ้อเขียวจะแตกคู่เด่นกับคู่รองเด้อค่ะพี่น้อง อาจังไดก็ฝากไว้เพียงแค่นี้อ้าวเหมียวเข้าเต็มๆเลยบ่ลูก เอ้าน้องเฮงเฮง <laughs> น้องเฮงเฮง ไปเลย นะคะ
เอาเฮงเฮงไปนั่งกระดาษ
อ่าน้องเฮงเฮงให้โชคแล้วพี่น้องทั้งทับไว้เบิดโลด อ่าเอา ค่ะยังไงก็ฝากความโชคดีไว้เพียงแค่นี้นะคะพี่น้องพอกันไหมในคลิปหน้าโชคดีไม่ใช่ค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ